สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel May Tarot นะคะ วันนี้นะคะจะใช้เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็มีไพ่นางฟ้า2การ์ด2สำรับนะคะ จะเปิดให้เนาะไพ่นางฟ้าเดี๋ยวเป็นเปิดตอนสุดท้ายนะคะ ตอนที่เราดูเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวดูว่าไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำตอน หลังเนาะ ดูก่อนเนี่ยค่ะว่าเขาคนในใจของคุณนะคะเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง ขอให้ไพ่อ่านออกมาได้อย่างถูกต้องแม่นยำด้วยเถิดค่ะ ราชินีถือถ้วย Queen of Cups นะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ อ่อนโยน ใจดีเมตตานะคะ เป็นคนสวย เป็นคนนิ่งๆ สุขุม น่ารัก สวย หน้าตาดี ถ้าเป็นชายก็หน้าตาดี <coughs> นะคะ ดูมีอะไรด้วย The Moon ใบนี้ ขอโทษค่ะ ราชินีถือถ้วยใบนี้มี The Moon อยู่ข้างหลังนะ เป็นคนที่แบบ เหมือนเขาเซนส์ได้บางอย่างว่าคุณอะ ถ้าเหมือนคนมีองค์อะหรือว่าแบบคนนี้ดู มีอะไรอะแล้วก็ดึงดูดเขาแล้วก็น่าสนใจนะคะ น่าสนใจนะ มีเสน่ห์นะคะ มีนี่ ฟลามิงโกนะคะ นก ฟลามิงโกเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักนะแล้วก็มีดอกบัว มีสัญลักษณ์แห่งความรักความสุขความสบายใจ ในราชินีถือถ้วยใบนี้นะคะ คุณดูนิ่งๆ แต่ว่าได้ใจเขาไปเลยนะคะ แล้วก็ The Star เนี่ย มีดวงดาวอยู่ล้อมเลย ล้อม มีดวงดาวอยู่ล้อมเลยนะคะ เขาชอบมาก ชอบคุณ ด้วยการที่เป็นคุณนะ ดูแบบมีเสน่ห์ อยากทำความรู้จัก อยากรู้จัก อยากค้นหา สนอกสนใจ รู้สึกยังไงคุณอีกคะ เขารู้สึกว่าคุณก็ชอบเขาด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าราชินีถือถ้วยขึ้นมา ออกมาหลายใบมากเลย Ten of Wands คุณเข้ามาขี่หลังเขาอะอารมณ์แบบ เขาจะทำงานอะนะ คุณทำให้เขาคิดหนักเรื่องของคุณ อดคิดถึงไม่ได้นะ The Magician นะคะ อยากจะลุยเพื่อความสัมพันธ์นี้ อยากจะ ทำทุกอย่าง รู้สึกผูกพัน มีหยินหยางด้วยอะมีเป็นพลังงานที่แบบ การเจอคุณเนี่ยมันอารมณ์แบบมหัศจรรย์อะนะ8เหรียญ รู้สึกเหมือนรู้จักคุณมาก่อนหน้านี้ รู้สึกคุ้นเคย รู้สึกว่ามันเป็นคล้ายๆเดจาวูนะคะ8เหรียญใบนี้มัน Circle Strength ไพ่เขาขึ้นมานะ เขาขึ้นมาเดี๋ยวจะอ่านทีละใบ Strength คุณแบบ เขามองว่าคุณปราบเขาอยู่อ่ะเขามองว่าคุณปราบเขาได้นะคนคนนี้เป็นคนที่เป็น magician เนี่ย เขาไม่ทำตามใครนะเขาเป็นผู้นำนะใครจะเข้ามาในชีวิตต้องตามเขาอย่างเดียวเขาต้องสั่ง ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เป็น งานนะคะมีความเป็นผู้นำในงานของเขาอะไรอย่างนี้นะในความรักเขาก็ต้องเป็นผู้นำเขาไม่ยอมใครหรอกค่ะนะ เขาก็จะใช้หลักการเดียวกับการทำงานแต่ทีเนี้ยคุณอ่ะ คุณแค่ยืนอยู่ข้างเขาเองอะ <laughs> อารมณ์แบบ ไปแล้วนะ ความเป็นราชสีห์ไปหมดละ คุยอะไรก็คุยยอมรับรับฟังคุณอันนี้คือความรู้สึกที่แบบว่า สบายใจอ้อนคุณอยากอ้อนคุณนะ ทำให้เขาเป็นลูกแมวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะจากสิงโตนะ The Star เพราะว่าคุณสวยมากนี่ The Star เพราะคุณสวยคุณมีเสน่ห์ คุณหอม The Star นะคะโดดเด่นในสังคมของตัวเองบางคนเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ อาจจะ เรื่องงานของคุณตัวตนคุณนะคุณอาจจะเป็นคนเป็นดาราได้บางคนเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ สวยมีเสน่ห์หอมมาเลย หกถ้วยนี่ รู้สึกผูกพันมากๆอยากพาคุณไปเที่ยวอยากชวนคุณไปเที่ยวนะ อยากเที่ยวเลยอ่ะแบบเทศกาลเนี่ยต่างประเทศไปเลยหรือความรู้สึกเนี่ยคือแบบอยากชวนคุณเที่ยวจริงๆนะแล้วก็แบบว่าอยากดูแลจังเลยนะคะ รู้สึกผูกพันกับคุณมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์จริงใจนะเพราะว่าดอกบัวขาวนะแล้วก็มี The Sun นี่ไม่ธรรมดาแล้วขี่ยูนิคอร์นไปด้วยกันนะคะอารมณ์แบบว่า คล้ายๆคู่รักศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือเป็นคู่รักศักดิ์สิทธิ์เลยนี่แหละนะคุณกับเขานี่ดูเขาให้เกียรติคุณมากนะคนคนนี้นะคะ Princess of Pentacles เขาอยากให้คุณเป็นเจ้าหญิงของเขาเขาอยากให้คุณเป็น Princess ของเขานะคะ ก็คืออารมณ์แบบ น่าทนุถนอมน่าดูแล ไม่เคยเจอใครแบบคุณมาก่อนเลยนะ สนใจสนใจมาก รู้สึกยังไงคนนี้คะ เยอะไปรู้สึกเยอะเดี๋ยวเอาใหม่นะ โอเคเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะขอสัก4ใบเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ โอ้ Two of Wands ดูเขาเล็งเป้าไปที่คุณสินะ เขา เหมือนกันอะความรู้สึกนี่เปลวไฟคู่นะคะเขารู้สึก คุณมีอะไรบางอย่างที่เขาตามหาที่เขาต้องการแบบนี้แหละที่เขาต้องการเขาอาจจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเพราะว่าไม่เคยยอมใครไม่ได้ต้องการความรักไม่อยากมีความรักแล้ว จนได้มาเจอคุณนะ แค่คุณปรากฏขึ้นนะคะ สองไม้เท้านี่เล็งเป้าเจอเป้าหมายละเป้าหมายชีวิตของชีวิตนี้ที่เกิดมา อาจจะคิดว่า เกิดมาทำงาน โอ้โห พลังงานนะ อัศวินถือไม้เท้า คุณทำให้เขามีความสุข แค่ได้คิดถึงคุณจริงๆ คุณทำให้เขามี passion คุณทำให้เขามีไฟ คุณทำให้เขาแบบรู้สึก อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง รู้สึกอยากปกป้องดูแลคุณนะคะ อยากมา ทำให้คุณมีความสุขแบบว่ามาช่วยกันเติมสีสันเข้าไปในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คุณไปทำให้หัวใจเขาเป็นสายรุ้งอะนะ ดูคุณไปขี่หลังเขาอยู่นะ อารมณ์แบบจะทำอะไรเขาก็ทำเถอะ เขา <laughs> ยอมแล้วนะ เขายอมแล้ว รู้สึกยังไงคะ อีก2ใบค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ9ถ้วย เนี่ยจะถึงเทศกาลลอยกระทงแล้วไหม แต่ว่า9ถ้วยก็คือมีเสน่ห์นะ ก็9ถ้วยก็ทานข้าวได้ด้วยเช่นกันนะคะ คุณสวยมาก คุณหอมจริงๆไพ่มันออกมาขนาดนั้น <laughs> นะคะ อ่านไปถึงแบบพลังงานขนาดนั้นคิดดูนะคะ เขาแบบว่าชอบคุณมากๆเลยนะคะ คนคนนี้รู้สึกดี รู้สึกชอบ รู้สึกผูกพัน รู้สึกคุ้นเคย แล้วก็แบบสนใจคุณมากๆนะคะ คุณทำให้เขาดูอ่อนโยนขึ้นนะ คุณทำให้เขาออกไหม เห็นแล้วนี่นะคะ ต้องออกสิ โอเค The Hermit เขาอาจจะดูนิ่งกับคุณนะ แต่ว่าเขาเก็บข้อมูลของคุณไปมากเลยนะคะ Hermit ใบนี้เขาฉลาดมากนะ เขาแบบระดับ Wisdom ภูมิปัญญานักปราชญ์นะคะ นักวางแผนนะคะ ทำอะไรเนี่ยคือสำเร็จ คนคนนี้ เป็นคนที่มีความรู้แบบ ฉลาดมากนะคะ แล้วก็เขามองเขาเลือกไม่ผิดหรอกค่ะ เขา ดูคุณอยู่นะ ดูคุณอยู่ แล้วก็สนใจคุณมากๆเลยนะ แล้ว May Angel มีอะไรอยากจะบอกกับความสัมพันธ์นี้บ้างคะ ขอสัก4ใบค่ะ Stay optimistic about your love life นะคะ positive thinking แล้วก็คือเหมือนให้คุณนะคะ คิดบวก คิดให้ดีกับตัวเอง คิดให้ดีกับความสัมพันธ์กับเขาคนนี้ที่คุณนึกถึงเขาไว้ แล้วก็ ความโรแมนติกอะไรต่างๆนะ แล้วก็ให้เชื่อนะ เชื่อศรัทธานะคะ จะพาคุณสองคนมา อยู่ด้วยกันเร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เร็วขึ้น separation นะคะ คุณกับเขาตอนนี้อาจจะ แยกกันอยู่ หรือ ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะนะคะ เขาคิดถึงเขาอยากอยู่ดูจับหัวใจ เขาจับไปที่หัวใจตัวเองนะคะ แล้วคุณก็นอนอยู่เนาะ เขาเจ็บปวดอะ เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณมาก เขาไม่อยากแยกกับคุณแบบนี้เลย เขาไม่อยากแยกกับคุณแบบนี้ โห แรงมากเลย Calling your soulmate นะคะ ก็ คนคนนี้อ่ะ ก่อนเจอคุณเขา เหมือนตามหาเนื้อคู่อยู่อะ แล้วคุณก็เดินเข้ามาในชีวิต Codependency เขาเสพติดเรื่องราวของคุณคิดมาก คิดมาก ๆ เลยนะคะอ่ะเป็น Angel Answer นะคะ เป็นคำตอบจากนางฟ้าว่าจะบอกว่าอะไรบ้างนะคะ Opportunity นะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ จะเจริญรุ่งเรืองเจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ